มาดูบรรยากาศการลงพื้นที่กันหน่อยนะคะวันนี้วันวาเลนไทน์นะคะพรรคการเมืองเขาก็ใช้โอกาสในวันนี้เนี่ยลงพื้นที่ใช้วันแห่งความรักนี่แหละค่ะเป็นสื่อในการหาเสียงนะคะหนึ่งในพรรคที่ลงพื้นที่ก็คือพลังประชารัฐนะคะถือฤกษ์ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักค่ะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพทุกเขตเลยนะคะโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคก็นำทีมแกนนำแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครของสสกรุงเทพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดมังกรกมลาวาสเนี่ยค่ะหรือว่าวัดเล่งเนยยี่นี่นะคะมากันพร้อมเพรียงถือว่าเป็นสิริมงคลเอาฤกษ์เอาชัยในพื้นที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายก่อนที่จะ
อื ม ครับ โอ้โหดูชื่อเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะ
ป้อมปราบศัตรูพ่ายเดี๋ยวต้องรอฟังเพราะว่าหลายคนก็ถามเอ๊ะจะปราบใครหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ
<laughs> เออนะ ครับ
คือหลังจากมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขึ้นรถแห่นี่ค่ะไปตามเส้นทางนะคะแล้วก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระอุโบสถของวัดสระเกตไปสิ้นสุดที่ป้อมมหากาฬนะคะแต่ละจุดก็มีประชาชนให้กำลังใจพร้อมว่าถือป้ายส่งเสียงเชียร์ป้อมเจ็ดร้อยให้เป็นเสียงเชียร์นะผู้สื่อข่าวถ่ายส่งมาให้นะคะ
อ๋อ นโยบายเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเจ็ดร้อยบาทใช่ไหม
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ รถแต่ละคันที่ใช้แห่ติดป้ายเนี่ยก็สื่อถึงการต่อสู้เป้าหมายคือปราบศัตรูปราบศัตรูในที่นี้คือปราบการจราจรปราบยาเสพติดปราบหนี้นอกระบบปราบฝุ่น
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ความยากจนแล้วก็เรื่องของการก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งไปให้ได้นะคะ
อืม อ๋อ
พลเอกประวิตรบอกว่าการลงพื้นที่วันวาเลนไทน์เนี่ยเพราะว่าต้องการให้ทุกคนมีความรักแล้วก็ก้าวข้ามความขัดแย้งไปถามว่าที่ลงมาป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ยมีความหมายอะไรไหมเพราะว่าตั้งแต่มีข่าวว่าท่านจะลงพื้นที่นี้นี่
ครับ
ไหมมีคนอุ้ยจะเออนะ
อืม ก็ดูชื่อหลายคนเขาก็เอ๊ะตั้งใจหรือเปล่า
ใช่วันนี้ท่านก็เลยบอกว่าคือมาที่ป้อมปราบศัตรูพ่ายไม่ได้หมายความว่าจะเป็นศัตรูกับใครนะแต่ว่าต้องการขจัดความยากจนและตั้งเป้าจะได้สสกทมมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ได้สิบสองที่นั่งด้วยค่ะ
อืม
เขาดีครับ เขาดีอยากให้มีคนไทยเรารักกันทุกคนนะครับ ข้ามข้าวก้าวความขัดแย้งขจัดความยากจนผมก็มั่นใจว่าผมได้ได้พยายามคัดคนที่ มีความรู้ความสามารถในการที่จะมาทำงานให้กับประชาชนในการจะช่วยเหลือให้ประชาชน พ้นความยากจนและขจัดความขัดแย้งตามนโยบายของพรรค
พลเอกประวิตรยังตอบกรณีที่สวแสดงท่าทีสนับสนุนแค่พลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าเป็นเรื่องของสวที่เขาตัดสินใจไม่มีใครไปชี้นำได้นี่นะคะท่านย้ำไว้แบบนี้
อืม
ก็สอดคล้องกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกันนะคะก็บอกว่าเป็นเรื่องของสวเพราะต่างก็มีความเห็นเป็นของตัวเองเดี๋ยวฟังจากทั้งสองท่านค่ะ
ไม่ใช่สว ก็ก็ไปถามสวเขาดิ คุณไปถามสวเขา ผมไม่รู้ว่าเพราะต้องไปถามสวเขานะ ไม่มีไม่มีเราสั่งใครใครก็สั่งสวไม่ได้สวเขาสามารถที่จะคิดเองทำเองได้
ก็ไปถามสวที่